สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันศุกร์ที่ 9 กันยายน 2565 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็ม หนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ลดการบริโภคเกลือโซเดียม เร่งปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารของประชาชนให้มีความเหมาะสม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และเครือข่ายลดบริโภคเค็มร่วมกับองค์การอนามัยโลกหรือ WHO หนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ลดการบริโภคเกลือโซเดียมให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเร่งปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารของประชาชนให้มีความเหมาะสมและลดการบริโภคเค็มหรือโซเดียมที่มากเกินไปเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพดีและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชสิริประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็มได้กล่าวว่าคนไทยกินเค็มเกินความต้องการของร่างกายเกือบ2เท่าจึงเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยโรค NCD และที่สำคัญในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาการระบาดของโควิด -19 ทำให้มีคนติดเชื้อโควิด -19 โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคไตที่มีอาการมากกว่าคนทั่วไป จากผลสำรวจโซเดียมในผลิตภัณฑ์อาหารปี 2563-2564 ร่วมกับสมาคมเพื่อนโรคไตได้มีการเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์อาหาร 4 กลุ่มนะคะประกอบไปด้วย 1 กลุ่มอาหารแช่แข็งจำนวน 53 รายการมีโซเดียมเฉลี่ย 890 มิลลิกรัมต่อบรรจุภัณฑ์ซึ่งมากกว่าคำแนะนำของ WHO ที่กำหนดให้ปริมาณโซเดียมจากอาหารหลักควรได้รับไม่เกิน 600 มิลลิกรัมต่อมื้อ 2. กลุ่มอาหารกึ่งสำเร็จรูปจำนวน 300 รายการได้แก่บะหมี่โจ๊กซุปกึ่งสำเร็จรูปมีโซเดียมเฉลี่ย 1,240 มิลลิกรัมซึ่งเกินมาตรฐานที่ WHO กำหนดมากกว่า 2 เท่า 3. กลุ่มขนมขบเคี้ยวจำนวน 400 รายการโดยแบ่งเป็นกลุ่มขนมขบเคี้ยวรสชาติเค็มได้แก่มันฝรั่งข้าวเกรียบถั่วสาหร่ายปลาเส้นจำนวน 320 รายการมีค่าโซเดียมเฉลี่ย 201 มิลลิกรัมต่อหน่วยบริโภคซึ่งมากกว่าคำแนะนำของ WHO ที่กำหนดให้ปริมาณโซเดียมจากอาหารระหว่างมื้อควรได้รับไม่เกิน 100 มิลลิกรัมต่อมื้อค่ะ และ 4 กลุ่มเครื่องปรุงรสจำนวน 100 รายการมีโซเดียมเฉลี่ย 758 มิลลิกรัมต่อหน่วยบริโภค นอกจากนี้นะคะเครือข่ายได้ร่วมกับสสส.ริเริ่มโครงการลดเค็มเลือกได้เร่งขยายความร่วมมือกลุ่มผู้ประกอบการและพัฒนาเมนูอาหารลดโซเดียมค่ะ
คือภาษีความเค็มนี่เราไม่ได้จุดประสงค์ไม่ได้เพื่อหารายได้เข้ารัฐนะครับ เพื่อจะ ชักจูงให้คนกินแล้วก็คนผลิตเนี่ยปรับสูตรให้ลดโซเดียมลงมา เพราะว่าถ้าเกิดเขาลดโซเดียมลงมาต่ำกว่าเกณฑ์ที่เราจะกำหนดไว้คือเกณฑ์ที่ปลอดภัยเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่เสียภาษีก็คือภาษี 0% อันนี้ก็เป็นการที่เรียกว่าสนับสนุนให้ผู้ประกอบการที่ทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ย ลดโซเดียมแล้วก็ประชาชนก็ได้ประโยชน์ ผู้ประกอบการก็ได้ประโยชน์เพราะว่าถ้าลดเครื่องปรุงลง ต้นทุนก็ต้องต่ำลง แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีด้วย ขณะที่ บางผู้ประกอบการที่ไม่สามารถลดโซเดียมลงได้อาจจะต้องเสียภาษีเล็กน้อย แต่ในระยะยาวเขาก็จะปรับ เครื่องปรุงให้ลดลงอยู่ดี เพราะว่าเขาต้นทุนเมื่อต้นทุนสูงเขาต้องรับแบกรับภาระไม่ไหวเขาก็ต้องพยายามลดลงมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้มีภาษีเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีผลบังคับใช้วันนี้ ถ้ามีภาษีสมมติต้นปีหน้ากว่าจะบังคับใช้ให้เวลาปรับตัวทั้งคนกินและผู้ผลิตอย่างน้อย ส่วนใหญ่ประมาณ 2-3 ปี กว่าจะมีผลบังคับใช้เช่นอีก 2025 หรือ 2568 ถึงจะมีผลบังคับใช้ คุณมีเวลา 3 ปีในการที่จะปรับลิ้นคนกิน ปรับ สูตรในอาหารในสูตรในเครื่องปรุงรสในบะหมี่กึ่งสำเร็จในโจ๊กซองโจ๊กถ้วยต่างๆนะครับ แล้วก็เก็บภาษีนี้ก็ จะมีผลบังคับใช้เฉพาะอาหารที่มีฉลากหรือที่ว่าอาหารอุด แพ็กเกจหรืออาหารที่พร้อมบริโภคมาจากโรงงานต่างๆ ในร้านสะดวกซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้น ไม่ใช่ อาหารตามร้านค้าในริมฟุตบาทอย่างนี้ไม่ใช่อาหารภัตตาคารเป็นอาหารที่พร้อมบริโภคที่มีโซเดียมมีสูตรแน่นอนครับโครงการลดเค็มเลือกได้เราทำงานร่วมกับ ท่านเชฟกูรูนะครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์นะครับ อาจารย์ก็จะเป็นคนที่ปรับสูตรอาหารในร้านค้าที่คนนิยมบริโภคใน เช่นร้านภัตตาคารร้านอาหารตามสั่งนะครับ ที่ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนหรือเป็นอาหารฟิวชั่น ตอนนี้เราไปทำที่ภาคเหนือ 60 กว่าร้านค้านะครับ แล้วก็เป็นการอบรมให้ความรู้วิธีการปรับสูตรยังไง แล้วเขาก็พอเมื่อเขาเข้าผ่านการอบรมแล้วเขาก็จะส่งสูตรมาให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็ฝ่าย นักโภชนาการของเครือข่ายลดเค็มดูว่าสูตรนี้โซเดียมประมาณเท่าไหร่ เราคำนวณได้จากสูตรของเขา recipe เข้ามาเนี่ยเรารู้แล้ว เราก็จะบอกว่าต้องลดตรงนี้ลดตรงนี้ลดโซเดียมไปสัก 20% รสชาติใกล้เคียงเดิมไหมถ้า ผู้บริโภคยอมรับก็ถือว่าผ่านก็ถือว่าเราให้ สัญลักษณ์ทางสุขภาพไป สัญลักษณ์ลดเค็มเลือกได้ไปครับ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายที่เราทำตอนนี้เรากำลังขยายออกไปในภาคอื่นๆด้วยนะครับ ปีหน้านะครับ